เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาจุด mark หาจุด mark เดี๋ยวกล้องส่องไม่เห็น
เออก็ได้ก็ได้
เอากดกดคนที่ก๊อตหน่อยฮะ
พี่ก๊อต ไอ้ยิ้มเหมือนพี่ติ๊กว่ะ
มีส่งยิ้มด้วย
ยิ้มเหมือนพี่ติ๊กเมื่อกี้เลยอ่ะ
โอ้มีท่องคาถาด้วย อ่ะมา
อ่ะจบเฮ้ย เฮ้ย
พี่ก๊อต พี่ก๊อต
ยังไม่ได้ลง
กลับมาดิพี่ก๊อต โอ้พี่เกลือร้องลั่นเลยพี่เนี่ย
โอ้ย โทษนะไม่เหมือนก๊อตหรอกเหมือนยายป๋อมแปม
ไม่ได้ตั้งใจมาร้องเพลง
ไม่ได้มาร้องอ๋อ
กลับมาโชว์ชุดแล้วกลับบ้านเลย
โอ้โหนี่ชุดซื้อที่ไหนเนี่ย
สามวันสามคืนครับชุดนี้
โอ้โหที่ทำเหรอฮะ
หลงที่ประตูน้ำสามวันสามคืน ก็จะไปหาได้ โอ้
แต่ผมตกใจนะโผล่มาตรงนั้นอะ
ทำไมอะ
มองแกเหมือนพี่เบิร์ดสายควันมาก ที่ออกมาตะคุ่มตะคุ่มนั้น
เราก็ยืนวังเวงอยู่หลังเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเราเหมือนกัน
พี่ชมกดได้เยอะร้อง
เพลงนี้มอบให้เธอคนเดียว เพราะเธอเหมือนเหมือนหมาอยู่ในของขวัญมากเลยตอนนี้
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตอันนี้พี่ก๊อตพี่ก๊อต
พี่ก๊อตค่ะ
เออน่ารักจังเลย
ก๊อตร้องเพลงมาแล้วมันรอตั้งนานมาตีสี่
อืมอ่ะเอาขอเพลงอันนี้คาถามหานิยม
โอ้โห
เสียงไม่มีจะร้องเพลงมันสูงนะ
มีตัวช่วย
ปรบมือทั้งสตูครับปรบมือทั้งสตูครับ
โอมอ่ะ
เฮ้ยลูกคอดิเฮ้ยพี่ก๊อตขออีก
พอเขาโอมแล้วคุณก็ร้องต่อเลยล่ะ
รักเขาอ่ะ
จะแปลว
จะแปลวทำไมอ่ะ
ลองไปได้
บอกตรงๆนะที่โชว์มาไอตัวเหลืองก็เหมือนสุด
ช่วยพ่อนะลูก
มานี่ผมผม
พี่ตีอยากเล่นพี่ตีอยากเล่น
ผมบีบแล้วคุณร้อง
อ่าอ่ามา
ดนตรีมา
ดนตรีมา
แตรแดแด
จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมปีรักใหม่ สดใส
แสนเศร้า
แอล
คนเพื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา จะเป่าคาถา
มหา
ไปไปยืนตรงนู้นนะไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
อ่ะ อ่ะ
อ่ะพวกเราให้คะแนนไก่
แล้วพวกผมป่ะพี่ อันนี้คือให้คะแนนไก่
ชอบไก่
เอานะมึงมาคนเดียวเลยนะ